เห็นอกุศลของคนอื่น เห็นกิเลสของคนอื่นเนี่ยเห็นยากไหม ไม่ยากเลย เห็นทุกวัน ใช่ไหมคะ คนโน้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ดีนะคะ แต่ลืมค่ะ อกุศลเป็นอกุศล ขณะนั้นอกุศลที่เห็นได้ถูกต้องชัดเจนกว่า คืออกุศลอะไร ที่ตัวเองใช่ไหมคะ เวลาที่เห็นอกุศลของคนอื่นเนี่ยคิด แต่ว่าไม่รู้อกุศลที่เกิดกับบุคคลนั้น แต่เวลาที่อกุศลนั้นเกิดกับตนเองเนี่ยย่อมรู้ชัดในสภาพที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นเห็นอกุศลของคนอื่นไม่ยากเลย แต่ว่าเห็นอกุศลของตนเองเนี่ยต้องยาก เพราะว่าขณะที่กำลังคิดถึงอกุศลของคนอื่นนะคะ จิตขณะนั้นเป็นอะไร และยิ่งคิดยาวๆ อกุศลของคนโน้นคนนี้คนนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งวันเนี่ยจิตที่กำลังคิดถึงอกุศลนั้นเป็นอะไร เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์แท้จริง เราไม่สามารถที่จะทำอะไรกับอกุศลของใครได้เลยทั้งสิ้น ไม่ว่าเขาจะไม่ดีปานใดก็ตามนะคะ ก็เป็นเรื่องของบุคคลนั้น ซึ่งใครก็ไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ว่าผู้ที่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงด้วยความเห็นถูกก็คือ ขณะใดที่สภาพธรรมะใดเกิดกับตน แม้แต่กำลังคิดถึงอกุศลของคนอื่นนะคะ จะรู้ได้ว่าจิตขณะนั้นนะคะ ที่คิดเนี่ยเป็นจิตประเภทไหน เป็นจิตที่เมตตา สงสาร คนที่มีอกุศลมากๆอย่างนี้ ตายแล้วไปไหน ทุกข์ทรมาน และเราก็ไปสงสารตอนที่เขาได้รับผล ซึ่งช้ามาก ถ้าสงสารเสียขณะนั้นเราก็เป็นเพื่อนเขา มีไมตรีต่อเขา ทำอะไรก็ได้ที่จะเป็นประโยชน์ ขณะนั้นนะคะ เป็นกุศลของตนเองด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ควรที่จะเห็นประโยชน์นะคะว่าการที่เห็นอกุศลของคนอื่นแล้วเป็นอกุศลตามไปด้วยเนี่ยสมควรหรือเปล่า